สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกๆท่าน นะครับ วันนี้เรามาดูข้อมูลนะ ของหลัก หน่วยบนกันบ้างนะครับเพื่อที่จะได้จัด ชุดสองตัวบน ตรงนะครับนะแล้วก็ เน้นหลักหน่วยในงวดนี้นะครับถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับน่าจะ เน้นเป็นการเบื้องต้นกันได้นะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้จะมีข้อมูลของสูตรหลักหน่วยสองสูตรนะครับ ใช้งานเพียงสองสูตรพอนะหลักหน่วยในงวดนี้นะครับก็ นำมาเป็นนะข้อมูลแล้วก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับได้นำเอาข้อมูล ไปคิดและก็วิเคราะห์พิจารณานะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจ ในการนำไปหาเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเอง ทุกๆสูตรแล้วก็ทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับ จากความน่าจะเป็น ของสูตรการคำนวณนะครับที่นำเอาสถิติ นั้นมาคำนวณย้อนหลังนะครับ ได้มานั้น ก็จะเป็นเพียงแค่การคาดคะเนนะครับแล้วก็การคาดเดาเท่านั้น ดังนั้นเพื่อนๆทุกท่านนะครับควรที่จะใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชม และเลือกตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวของท่านเองนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ <coughs> งวดที่แล้วหลักหน่วยบนนะครับ มาสูตรเดียวนะซึ่งก็เป็นสูตร เจ็ดตัวนะครับ เราก็จะใช้งานสูตรนี้นะแล้วก็คัด หลักหน่วยบนนะครับสูตรที่ สูตรที่เดินนะครับจากงวดที่ผ่านมานะครับเอามาเป็นข้อมูลแล้วก็แนวทางนะครับนะ ก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยบนใหม่นะครับ ที่สร้างมาพร้อมกันกับสูตรห้าตัวนี้แหละนะครับนะก็ไปคัดสูตรที่มันยังเดินนะครับนำมาเป็นข้อมูลแล้วก็แนวทางนะ มาดูสูตรแรกกันก่อนนะครับก็จะเป็นสูตรหลักนะครับซึ่งเป็นสูตรหลักหน่วยบนแบบเจ็ดตัวนะครับ สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ สองตัวล่างหกศูนย์นะครับ แปดแปดห้า เจ็ดสี่เจ็ด แล้วก็หนึ่งสามเจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์ สูตรแรกสูตรหลักนะครับหลักหน่วยบนแบบเจ็ดตัวตำแหน่งบวกอ่าเป็นหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับ หลักพันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบน หนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองสองครั้งนะครับ เจ็ดบวกกันสองครั้งได้สิบสี่ ผลบวกศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสาม สิบสามบวกสี่นะครับก็จะได้เท่ากับสิบเจ็ด อ่าขอบวกทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสาม สิบสามบวกสี่ได้เท่ากับสิบเจ็ดอ่าจากนั้นนำเจ็ดไปบวกด้วยสองคงที่ได้เก้านะครับ เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวก สองบวก สามคงที่ได้ห้านะแล้วก็ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หนึ่งสองห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหกอ่าเป็น หลักหน่วยบนสูตรแรกสูตรที่หนึ่งนะครับเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหก อ่ะ มาดูสูตรที่สองกันนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะ ห้าตัวนะครับ เรามาดูหลักหน่วยบนสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรห้าตัว <coughs> ตำแหน่งบวกของสูตรจะใช้ตำแหน่งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองอ่านะครับสามครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้ง ตำแหน่งบวกมีเท่านี้นะครับ เจ็ดบวกกันสามครั้งได้ยี่สิบเอ็ดได้หนึ่ง มาดูผลบวกของสูตรที่สองนะครับก็จะได้เท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกเจ็ดได้เท่ากับเก้าอ่าตัวแรกได้เก้านะครับ จากนั้นเก้าไปบวกด้วยสองคงที่ ได้เท่ากับสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ได้สาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า และก็ห้าบวกสามคงที่ได้แปด อ่า ได้หลักหน่วยสูตรที่สองเรียบร้อยนะครับ เก้า หนึ่ง สาม ห้า แปด ศูนย์มีหนึ่งนะครับหนึ่งมีสอง สองมีหนึ่ง สามมีหนึ่ง สี่ไม่มีนะครับห้ามีสอง หกมีหนึ่ง เจ็ด มีหนึ่งนะครับเจ็ดมีหนึ่ง แปดมีหนึ่งนะครับแปดมีหนึ่ง เก้าอ่าเก้ามี เก้ามีสองสูตรนะครับอ่า <coughs> ฟันเด่นหลักหน่วยนะครับ หนึ่งห้าเก้าอ่าหนึ่งห้าเก้านะเพื่อนๆทุกท่านนะครับอ่าชนเด่นนะครับสามตัวนะ แล้วก็หลักสิบนะครับก็สองตัวหกแปดนะครับก็ <coughs> อ่า ทีนี้นะครับ หกแปดเด่นในตำแหน่งนะครับหลักสิบนะ อ่าสอง นะครับ <coughs> สองสามเด่นในตำแหน่งหลักร้อยฟันสองหลักร้อยบนนะครับก็จะเหลืออ่าหนึ่งห้าเก้า ศูนย์สามนะครับ เด่นหลักหน่วยหนึ่งห้าเก้า รองศูนย์สามอ่าก็จับชุด <coughs> สองตัวบนตรงได้เลยนะครับ หกหนึ่ง หกห้า หกเก้านะครับเป็นชุดเน้นสุดเลยนะครับ และต่อมานะครับรองก็จะเป็นหกศูนย์นะแล้วก็หกสามนะครับ แปด หนึ่ง แปดห้า แปดเก้า แปดศูนย์อ่าแล้วก็แปดสาม สี่นะครับ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เก้าอ่า สี่ศูนย์ สี่สาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้านะครับเจ็ดเก้า อ่าแล้วก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามนะครับ ชุดเน้นเด่นเบื้องต้นนะครับก็จะเป็นนะในตำแหน่งนี้นะครับนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ นะ เป็นชุดตำแหน่งเน้นเด่นนะครับสองตัวบนนะเบื้องต้นนะครับก็จะมีหกหนึ่ง หกห้า หกเก้านะครับ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเก้าและก็สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เก้านะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะตอนนี้ก็จะเหลือเน้นอยู่ อ่าสิบสองชุดนะครับตรงๆนะครับสำหรับข้อมูลสองตัวบนนะครับนะหลักร้อยบนฟันไว้เบื้องต้นที่เลขสองรองสามนะครับอ่ะ ก็ สรุปตามนี้นะครับสองตัวบนเป็นการเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวจะรอนะรอตัดชุดสองตัวบนเบื้องต้นนัดอ่าผมจะเฟ้นนะครับเน้นๆอยู่ให้เพื่อนๆทุกท่านนะ นะครับในหกชุดตรงๆเนาะวันนี้ก็จบข้อมูลนะครับสองตัวบนกันไว้ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าสู่ข้อมูลสองตัวล่างกันต่อนะครับในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ